ตอนนี้เราอยู่ที่อิเกบุคุโระแล้วเราก็กำลังจะไป ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่บิ๊กคาเมล่านะทุกคนแล้ว ตอนนี้ก็คือรอคนมารับนะทุกคน พอดีว่าคุณชายเขากำลังไปทำธุระก็เลยต้องมารอที่บิ๊กคาเมล่านะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ดูเคสโทรศัพท์อยู่ มีแต่น่ารักน่ารักเลย แต่มันไม่มีของ iPhone 12 Pro Max มันไม่ค่อยเยอะอะรุ่นอื่นไม่มีปัญหามีแค่รุ่นใหญ่2 Pro Max ไม่ค่อยมีเคสนะทุกคน อันนี้รุ่นของ iPhone 12 mini เล็กอะตอนนี้กำลังจะไปต่อนะทุกคนไม่รู้จะไปไหน ตอนนี้เรายังอยู่ในบิ๊กคาเมล่าแต่เรามาสู่ชั้นใต้ดินเพื่อจะมาซื้อหาของดื่ม ชั้นใต้ดินจะมีเครื่องดื่มขายนะทุกคน ราคาไม่ค่อยแพงด้วย ดริง ดื่มนะทุกคน เครื่องดื่ม จากอิเกบุคุโระไปชินโอคุโบะใช้เวลา 3 สถานี
お客様にお願車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協 Please put your mobile phone to silent mode and refrain from talking.
นี่เราก็อยู่ที่ชินโอคุโบะแล้วนะทุกคน เรากำลังจะไปหาร้านมะละกอ ก็คือจะตามไปหาดูร้าน ขายมะละกอว่าตรงไหนมันน่าจะมี มันอยู่ตรงนี้
あの辺見て。
ฮะ โคโค่ อ๋อเราเห็นทุเรียนด้วย ลูกละ4,500อยากได้อะ แต่ดูไม่เป็นอ่ะ แบบไหนสุกแบบไหนสุกเกินไปนะ อันนี้คือแตกแล้วอะ เราจะมาดูมะละกอมีมะละกอไหมไม่รู้อ่ะทุกคน มาม่า น่าจะเป็นของเวียดนามนะ เป็นรสต้มยำกุ้งเหรอ นี่น่าจะเป็นข้าวสาร ตอนนี้ก็คือต้องรอนางส่งของ ร้านเมื่อกี้คือร้านที่เราไปร้านเมื่อกี้ร้านตรงนี้ ร้านตรงนี้ก็จะมีกระบับขายด้วยอ่ะ ร้านตรงนี้ก็จะเป็นอาหารพวกของอินเดีย ก็จะมี ถ้าเดินเข้ามาก็จะอยู่ตรงนู้น ตรงนั้นน่ะร้านตรงนั้นน่ะมีขายทุเรียนด้วย จะมีทุเรียนขายด้วย โคตรจ้าเลยอ่ะ จะรอดไหมเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ในชินโอกุโบะในช่วงฤดูร้อนแล้ว ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยทุกคน กำลังตามหามะละกอ ก็ไม่รู้จะไปเจอไหมอ่ะ ช่วงนี้มะละกอเหมือนหายากมากเลย นอกจากต้องไปที่ซุปเปอร์ไทยอย่างเดียวหรือเปล่า บรรยากาศ ลิ้นจี่だけ
うん。
เราอยากได้ มะละกอแต่มันมีแค่ลิ้นจี่อ่ะ ก็เลยคิดว่าจะเอาลิ้นจี่ก่อนแล้วค่อยเดินหามะละกอทีหลัง จ้ะ จ้ะ大丈夫じゃない？มองไม่ค่อยเห็น
わかんない。
これ。สรุปเราจะไปซื้อมะละกอไม่มีมะละกอเราก็เลยไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านหรือจะไปไหน
地下鉄東西線はお乗り換えです。
この人はレンゲ。
อยากถ่ายรูปตรงนั้นจังเลยอ่ะ อยากถ่ายรูปตรงนั้นจังเลยอ่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ทาคาดาโนะ ทาคาดาโนะบะบะ ทาคาดาโนะบะบะแปลว่าอะไรไม่รู้จัก รูปตรงนั้น ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง ที่นี่ไม่เคยมาน่ะ มีอะไรน่าสนใจไหมอะที่เนี่ย อานาตะไปตรงไหนอ่ะ
え
อานาตะจะไปตรงไหนอ่ะ
今行くよ。
私は
スーパーでも行ってくる。
スーパーどこ？
アジアンスーパー、新宿。
新宿？ไทยซุปเปอร์เหรอ
うん、多分。
เมื่อกี้ก็ชินโอคุโบะเราก็เดินไปได้ใช่ไหมหรือว่าต้องขึ้นรถไฟเราก็ไปที่ ชินจูกุง่ายกว่า
多分新大久保でも行けるんじゃない？
はい。じゃあ、いってらっしゃい。
あなた行ってくる。
はい。
大丈夫。
大丈夫。じゃあ、バイバイ。สุดท้ายเราก็ต้องไป กลับไปที่ชินโอคุโบะเราก็จะเดินทางไปซูเปอร์ไทย ซูเปอร์เอเชียที่ น่าจะชินจูกุมั้งทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะ
The next JY1116. The doors on the right side.
คือต้องเดินคนเดียวแล้วก็เดินไปซูเปอร์คนเดียวก็คือ แฟนนางก็แยกไปเล่นเกมเรียบร้อยแล้วจ้า คืองงซอยจ้ะ ตามหาซอยทางไปอ๋อเจอแล้วทุกคน เฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะ ซื้อราเมงแถมหม้อต้มด้วยอ่ะ648 เยนทุกคน ตอนนี้ก็คือต้องมาเดินที่ชิโนกุคนเดียว แล้วก็เรากำลังจะเดินไปซื้อ ที่ร้านซูเปอร์เอเชียที่ไทย แต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคน ถ้าขอให้มันมีมะละกอที่ซูเปอร์ไทยนะ ถ้าไม่มีก็แห้วจ้า มาเสียเที่ยว ไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับรอบหนึ่งแล้ว รอบนี้เราต้องไปเจอ ร้านคนโคตรเยอะเลยอ่ะ ก็คนเยอะอยู่นะทุกคน เราจะพาไปดูร้านสายไหม รอบที่แรกเรามาไม่มี แต่ไม่แน่ใจว่ารอบนี้เขาจะเปิดหรือเปล่า เขาบอกว่า น่าจะเป็นแบบสายไหม พิเศษอ่ะ เป็นสายไหมมังกรอ่ะทุกคน でもこれ。
これが一番有名。人
ああ、
気。
そう。じゃあ、これ。
これでかしこまりました。
はい。อันนี้จากร้านอันเนี้ยที่เรามาซื้อมันจะเป็นเพื่อนแนะนำบอกว่าอันนี้อร่อยนะทุกคน เฮ้ยอะไรต่อใจมา
ありがとうございます。
ลองซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดดูที่บ้านนะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหน เมื่อกี้ก็แวะคุยกับ ลูกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน หมายถึงพนักงานขายสายไหมเมื่อกี้อะ ที่เมื่อก่อนน้องเขาแนะนำว่ามันเป็นสายไหมแบบว่า ทำจากวิเศษเขาเรียกสายไหมมังกรอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่า ถ้ากินครั้งแรกอ่ะเขาบอกว่าให้ลองกินสีขาวดูเขาบอกว่าสีขาวอ่ะอร่อย แต่เราไม่แน่ใจนะว่าจะอร่อยหรือเปล่าแต่คิดว่า เขาคงไม่โกหกเรามั้ง ก็ต้องลองไปกินนะ ท้ายเราก็ต้องมาเอเชียครับทุกคนเลยค่ะทุกคนไม่น่าเลย ซื้อก็ต้องทนแบก โอ้ย ตาย กว่าจะถึงบ้านหลังหักแน่เลยเรา ตอนนี้ก็คือซื้อของเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับบ้าน โคตรหนักเลยอะทุกคน อยากจะบอกทุกคน เมื่อกี้อะเดินไปเจอแม่ใหญ่ย่างฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่แหม่ อีหยังก็บ่เข้าใจนางเลย งามก็งามอยู่ดอก บ่หนา หนาเบื่อ คนยิ่งร้อนๆอยู่แหม่ เดินจะชนเราอยู่แล้ว vlog วันนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ค่อยมาเจอกันคลิปใหม่นะทุกคน คลิปวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เราก็ไป ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนะทุกคน ว่าเราจะไปไหนกันบ้างวันนี้ ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะทุกคนแล้วเจอกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้าจะเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเจอกัน บาย สภาพของที่แบกมา โคตรหนักเลย